สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มารีวิวตู้คอนเทนเนอร์ขนาด สี่สิบ ฟุตนะครับผม ที่ลูกค้าสั่งทำสองห้องนะครับผม เดี๋ยวไปดูภายในกันครับผม เผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะครับผม ตู้คอนเทนเนอร์ ห้องพักพนักงานนะครับ นะครับผม พื้นก็ปูกระเบื้องยางนะครับ ปูผนังรอบด้านนะฮะ ปลั๊กระบบไฟนะฮะ พร้อมเลยนะครับผม ยกไฟตั้งแล้วก็จำไฟใช้ได้เลยนะ หน้าต่างก็เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ สองชุดพร้อมมุ้งลวดนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานแล้วก็ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะครับ ก็เหมือนกันทั้งสองห้องนะครับ เหมือนกันทั้งสองห้องนะฮะ โอเคครับผม ขอบคุณครับ